อืม อืม อืม
แหมแหมแหม มานั่งกินของเปรี้ยวกันแบบนี้ ท้องหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วสิคะพี่ลูกหมู แบบนี้ถ้าไม่ท้องนะ ให้ไปฟ้องศาลไคฟงได้เลย
เฮ้ย ใครจะคิดนะ ว่าอายุมากขนาดนี้ยังจะท้องอีก
แหม สงสัยพี่ออยเขาคงยังฟิตฟิตละมั้งคะ
คนเราเนี่ยก็เนาะพี่ออย แค่กินของที่เราชอบ ก็หาว่าเราท้องได้
เออ ปล่อยเขาไปเถอะ เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าซะหน่อย อย่าไปสนใจเขาเลยนะ
พี่หมูคะ พี่หมูว่าพี่ออยเขาท้องจริงๆเหรอ
ไม่รู้ แต่ถ้าท้องจริงๆก็ดีนะสิ ตำแหน่งหัวหน้าจะได้เป็นของฉัน ไม่มีใครมาแย่ง
จริงด้วย ถึงพี่ออยเขาจะเพิ่งเข้ามาแล้วก็ทำงานเก่ง แต่ถ้าเจ้าของโรงงานรู้ว่าพี่ออยท้องแล้วก็ เขาไม่ยอมให้พี่ออยขึ้นเป็นหัวหน้าแน่ๆ
ใช่ เพราะตำแหน่งนี้มันงานหนัก มันไม่เหมาะกับคนท้อง แต่เงินมันก็หนักเช่นกัน ฉันละชอบชอบ
เป็นอะไรนะวา
กังวลเรื่องโปรเจกต์อะพี่ออย หนูอยากให้มันผ่าน ถ้าหนูได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้า เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้น หนูจะได้ส่งให้น้องสาวที่กำลังเรียนอยู่ได้
ไม่เป็นไรนะวา พี่เชื่อว่าวาทำได้แน่นอน ถ้ามีอะไรให้พี่ช่วย บอกพี่ได้เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ออย พี่ช่วยหนูมาเยอะแล้ว เดี๋ยวที่เหลือหนูจัดการเอง
วินมาพอดี พี่ไปก่อนนะ
ค่ะ
จะรีบไปฝากค่ะเหรอจ๊ะ แต่โทษทีนะ วินคันนี้ฉันเป็นคนเรียกจ้ะ เธอเรียกคันอื่นไปแล้วกันนะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้ะพี่
พี่ออย
พี่โอเควา
โอ๊ย กินของเปรี้ยวย้อมใจตามประสาคนท้องอีกแล้วเหรอจ๊ะ
พวกเราไม่ได้ท้อง พวกเราแค่ชอบกินของเปรี้ยวพี่ลูกหมู แล้วที่พี่บอกว่ากินย้อมใจ ย้อมใจเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่วันนี้ผลการเสนอโปรเจกต์จะออกแล้วนะสิ ยังไงฉันกับหยกก็ต้องเป็นคนที่ถูกเลือกอยู่แล้ว
นี่พวกเธอ
อะไร แกจะเสียงดังทำไมนายหยก
ก็ผลการตัดสินออกมาแล้วนะสิ
จริงเหรอ ไหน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 ใครได้
สรุป ผลออกมาว่า
ว่า
พี่ออยกับวาถูกเลือกให้มีสิทธิ์เลื่อนตำแหน่งนะสิ
เป็นไปไม่ได้อะทำไมถึงเป็นแบบเนี้ย
ฉันรู้มาว่าเจ้าของโรงงานคนใหม่เขาแอบมาดูพวกเราอยู่
ฮะ แอบมาดู แอบทำไมอะ
ก็มาดูพฤติกรรมของทุกคน โดยเฉพาะ คนที่จะเป็นหัวหน้างาน ว่าทำตัวเหมาะสมกับตำแหน่งหรือเปล่าไง
อย่าบอกนะว่า
ใช่ ฉันคือเจ้าของโรงงานคนใหม่
จริงเหรอ เธอเนี่ยนะ
ถ้าเธอไม่เชื่อ งั้นก็ดูนี่
งั้น คนที่จะเป็นคนเลือกโปรเจกต์ของพวกเราก็คือ
ฉันเป็นคนเลือกเอง วาเขาทำให้ฉันเห็นว่าเขามีความสามารถจริงๆต่างจากพวกเธอ เอาแต่หาเรื่องคนอื่นไปวันๆแบบนี้ฉันจะให้พวกเธอขึ้นเป็นหัวหน้าได้ยังไง วา ฉันขอเลือกให้เธอขึ้นมาเป็นหัวหน้าของโรงงานนี้
อะไรนะคะ จริงเหรอคะ
จริงสิ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่ได้นะคะ คุณจะเลือกพี่วาเป็นหัวหน้าแทนได้ยังไงอะ
พี่หมู พี่หมูเป็นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าพี่ ท้องอ่ะ
ท้อง
แล้วพี่ท้องได้ยังไงอ่ะพี่บอกหนูว่าไม่มีแฟนนี่
ลูกหมู ฉันบอกให้คุม ทำไมไม่คุม เธอปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ฮะ
ข่อยขอโทษ
สรุป พี่ท้องกับวินคนนี้เนี่ยนะพี่หมู เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ยไปว่าคนอื่นเขาสุดท้ายดันท้องซะเอง
นี่ละนะคำพูดที่ทำร้ายคนอื่นจะสะท้อนกลับมาที่ตัวเองเสมอ การพูดไม่ดีไม่ช่วยให้เราเติบโตหรือประสบความสำเร็จ การลงมือทำงานและการพัฒนาตัวเองจะมีผลดีต่อทั้งชีวิตของเราและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากกว่า
โทรศัพท์นี่ฉันจะยึดไว้ ห้ามใช้เด็ดขาด
ทำไมล่ะคะผู้จัดการ
ที่นี่มีกฎว่าห้ามพกโทรศัพท์ เดี๋ยวพนักงานจะอู้ในเวลางาน ฉันต้องยึดไว้
เตือนกันดีๆก็ได้นี่คะ ไม่เห็นจะต้องยึดกันเลย แล้วอีกอย่างโทรศัพท์มันก็เป็นของใช้ส่วนตัว คืนมาเถอะค่ะ
กฎก็คือกฎ มีไว้ทำตามอย่ามาต่อต้าน เลิกงานแล้วค่อยมาเอา ไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะ กฎบ้ากฎบออะไรก็ไม่รู้ ห้ามพนักงานพกโทรศัพท์
เป็นไรหรือเปล่าวะทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ก็ผู้จัดการนะสิ อยู่ๆก็มาดึงโทรศัพท์หนูออกไปจากมือ บอกว่าถ้าพกโทรศัพท์มาจะเอาแต่อู้งาน เห็นหนูเป็นคนยังไงเนี่ย โทรศัพท์ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย เมื่อวานก็เหมือนกัน วันเพิ่งออกรถมาใหม่ยึดกุญแจรถไปเฉยเลย
ผู้จัดการคงจะกลัวพนักงานขับรถออกไปแหละ
ไม่ใช่เลย หนูเห็นผู้จัดการเนี่ยแหละเป็นคนขับออกไป เห็นใครมีของใหม่ไม่ได้เลย ต้องยึดแล้วก็เอาไปใช้เองอยู่เรื่อย ทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่ของตัวเอง ใครอยากได้ทำไมไม่ไปซื้อเองล่ะ
ใจเย็นก่อน พี่ว่าที่เขาทำไปเขาอาจจะมีเหตุผลที่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ เธออย่าเพิ่งรีบตัดสินเลย ดูดูไปก่อนก็แล้วกัน
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าใช่คุณบีมหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เชิญนั่งก่อนสิคะ
ครับ คุณบีมตัวจริงสวยกว่าในแอปหาคู่อีกนะครับ
คุณแบ็กก็ หล่อเหมือนกันค่ะ แถมยังรสนิยมดีใช้ของรุ่นใหม่ล่าสุดซะด้วย
คุณบีมชอบเหรอครับ ถ้าคุณบีมชอบ ไว้ผมจะซื้อให้คุณบีมสักเครื่อง ดีไหมครับ
จริงเหรอคะ แต่ว่า จริงๆ ตอนนี้ บีมีสิ่งที่สนใจมากกว่านะคะ
หึ อะไรเหรอครับ
จริงปะเนี่ย ดีใจด้วยนะพี่ลูกหมู ในที่สุดพี่ก็ได้รถคันนี้มาสักที
ขอบใจนะว่า แต่กว่าพี่จะได้คันนี้มาก็เอาเรื่องเหมือนกัน
โอ้ยแค่นี้ก็เก่งแล้ว ซื้อรถทั้งคันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่หมู ดูอย่างหนูสิ ถ้าเอาเงินเก็บไปซื้อนะ ก็คงได้แค่ล้อรถ
เวอร์
รถคันสีดำที่จอดอยู่หน้าบริษัทนั่นของใคร
เออ ของฉันเองค่ะผู้จัดการ มีอะไรหรือเปล่าคะ เออหรือว่าฉันไปจอดในที่ห้ามจอด เดี๋ยวฉันไปขยับให้ก็ได้ค่ะ
เธอทำผิดกฎ ที่นี่เขาไม่ให้เอารถส่วนตัวมาใช้ ฉันต้องยึดมันไว้ เอากุญแจรถเธอมา
เออ คือ
นี่ผู้จัดการจะยึดทุกอย่างของพวกเราเลยเหรอคะ ที่อื่นเขาไม่เห็นจะว่าอะไรเลย
ที่อื่นก็ส่วนของที่อื่น ถ้าเอารถส่วนตัวมา แล้วเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง เธอจะทำยังไง เดี๋ยวก็ต้องหยุดงาน เสียเวลาไปอีก เธอก็ด้วยว่า เอาโทรศัพท์มา
ไม่ค่ะ ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมผู้จัดการเด็ดขาด
ฉันให้ผู้จัดการไม่ได้หรอกค่ะ รถคันนี้เป็นรถคันแรกของฉัน เอาเป็นว่าฉันจะเอามาแค่วันนี้วันเดียวนะคะ
ไม่ได้ ถ้าฉันอนุโลมให้พวกเธอ คนอื่นก็จะเอาเป็นแบบอย่าง แล้วก็เอามาเป็นข้ออ้างได้
แต่ฉันก็ไม่อยากให้ของส่วนตัวไปอยู่ในมือคนอื่นเหมือนกันค่ะ
ถ้าพวกเธอคิดจะฝ่าฝืนกฎ ก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมา พวกเธอจะเอาแบบนั้นใช่ไหม
แต่ว่า
ก็ได้ค่ะ
นี่มันกุญแจรถรุ่นที่บีมอยากได้นี่คะ
ใช่ครับ ของผมทั้งหมดเลย แต่ถ้าคุณบีมอยากได้ ก็แค่มาเป็นแฟนผม ผมพร้อมจะให้คุณบีมได้ทุกอย่างครับ
คุณแบ็คนี่ใจดีจังเลยนะคะ แค่บีมเอ่ยปากว่าอยากได้อะไร คุณแบ็คก็หามาให้ได้หมดเลย
ผมไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกคนนะครับ ผมทำเฉพาะกับคนที่ผมสนใจ แล้วผมก็สนใจคุณบีมมากเป็นพิเศษด้วย
งั้นเรามาชนแก้วกันดีกว่าค่ะ
โอ้ย โอ้ย ทำไมปวดหัวขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย ของฉันหายไปไหนหมดเนี่ย คุณบีม คุณบีมต้องรู้แน่ๆคุณบีมคุณบีมอยู่ไหนครับคุณบีมคุณบีม
สมน้ำหน้าอยากทำตัวอวดรวยล่อโจรนี่นะ เป็นไงล่ะโดนฉันหลอกจนหมดตัว
ฮะ โดนขโมย แล้วของอยู่กับผู้จัดการแท้ๆไปให้เขาขโมยได้ยังไงคะ
ก็ ใครจะไปรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นมิจฉาชีพล่ะครับ
เราจะทำยังไงล่ะคะผู้จัดการ โทรศัพท์เครื่องนั้นฉันเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ
นั่นสิคะ นั่นก็รถฉันรถคันแรกของฉันเลยนะคะผู้จัดการ
ผมรู้แล้วนะแต่ตอนนี้ผมเองก็ไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนกัน พวกคุณช่วยเห็นใจผมหน่อยสิครับ
เห็นใจเหรอคะ ถ้าคุณมีของพวกเราไปเพื่อใช้เองตั้งแต่แรก เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ ถ้าคุณไม่คิดจะรับผิดชอบของคนอื่น ก็ไม่ควรเอาของของเขาไป พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จะมาเรียกร้องความเห็นใจไม่ได้นะคะ
พวกเราจะแจ้งเรื่องนี้กับทางบริษัท เตรียมตัวรับผลจากการกระทำของตัวเองได้เลยนะคะ
โอ๊ยขอร้องเลยอย่าแจ้งเลยนะ ผมจะรีบตามหาของมาคืนให้เร็วที่สุดอย่าเพิ่งแจ้งกับทางบริษัทเลยนะครับไม่งั้นผมโดนไล่ออกแน่
ตามหา ผู้จัดการจะไปตามหาที่ไหนคะ ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาจะเอาของพวกเราไปถึงไหนต่อไหนแล้ว
ทุกอย่างมันเป็นเพราะตัวของผู้จัดการเองค่ะ ยังไง ผู้จัดการก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ
อ๋อ แล้วก็อย่าลืมชดใช้ค่าเสียหายมาให้พวกเราด้วยนะคะ ไปลูกหมู
เออ ลูกหมู ว้าเดี๋ยวก่อนสิครับ โอ้ยหมดกัน หายหมดทุกอย่าง แถมยังเสี่ยงโดนไล่ออกอีก เราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขาแล้วเนี่ย โอ้ย
นี่แหละนะ ของของคนอื่น อย่าหยิบจับมาใช้เหมือนเป็นของของตัวเอง เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้น อาจจะเกินรับไหว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน